สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางบริษัทเรียวโคชาจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่องมือวัดสามมิติแบบพกพาที่กำลังเป็นที่นิยมกันอยู่ทั่วโลกในขณะนี้ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เครื่องมือที่เราจะมาสาธิตเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือของ Hexagon ที่มียอดขายเป็นอันดับต้นของโลกค่ะ ในวันนี้นะคะเราก็จะมีเครื่องมือวัด สอง ตัว ซึ่งได้แก่ Absolute Scanner และ Prime Scanner ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้างั้นเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องมือวัดจาก Hexagon กันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมชื่อเปรมนะครับ เจ้าที่นะครับในส่วนของผู้จัดการฝ่ายขายแผนก Portable CMM นะครับของบริษัท Hexagon ประเทศไทยครับผม
Hexagon の長野です。えー日系企業様、えー東南アジアの日系企業様を、えーサポートさせていただいております。
ครับก็ในส่วนต่อไปผมจะนะครับมาทำการโชว์ในส่วนของการสาธิตเครื่องมือวัดของเรานะครับซึ่งในส่วนของเครื่องมือวัดของเรานะครับที่จะมาโชว์ในส่วนของตัวนี้ชื่อว่า Hexagon Portable นะครับ Measuring Arm นะครับหรือว่าในส่วนของเครื่องมือวัดแบบพกพานะครับในส่วนของเครื่องมือวัดแบบพกพานะครับยี่ห้อ Hexagon ก็จะทำงานโดยเครื่องมือวัดนะครับที่มีทั้งการวัดงานด้วยฟังก์ชันด้วย probing แล้วก็ scanning ซึ่งวันนี้ผมเองก็จะมาโชว์นะครับทั้งสองฟังก์ชันด้วยกันนะครับผมนะครับ ในส่วนของเครื่องมือวัดนะครับ Portable Measuring Arm นะครับตอนนี้ชื่อว่า Absolute Arm นะครับเป็นตัวรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Hexagon นะครับมาพร้อมกับตัวหัวสแกนชื่อว่า เอ เอส หนึ่ง ซึ่งมีความเร็วในการสแกนชิ้นงานนะครับที่สูงมากนะครับ ขั้นตอนในการตรวจสอบชิ้นงานนะครับหรือการสแกนชิ้นงานนะครับก็จะทำงานได้ง่ายดายทำให้ลูกค้าเนี่ยมีการวัดงานที่รวดเร็วแล้วก็ความแม่นยำที่สูงนะครับต่อไปผมจะเป็นการสาธิตการใช้เครื่องมือในการตรวจสอบชิ้นงานด้วยเครื่องมือวัดอุตสาหกรรมนะครับ Portable Measuring Arm ของยี่ห้อ Hexagon นะครับเริ่มแรกนะครับในส่วนของตัวเครื่องมือวัดนะครับจะถูกติดตั้งด้วย ตัวฐานนะครับชื่อว่า tripod นะครับในส่วนของการใช้งานนะครับทำงานได้ง่ายนะครับควบคู่กับตัวซอฟต์แวร์ชื่อว่า PolyWorks นะครับซึ่งในส่วนของตัวโปรแกรม PolyWorks เราจะมีการ import แคด สาม ดี นะครับเข้าไปในการตรวจสอบร่วมกับการวัดชิ้นงานนะครับขั้นตอนของการตรวจสอบวัดชิ้นงานนะครับเราก็เพียงแค่นะครับดึงในส่วนของตัว Portable Arm นะครับนะครับซึ่งในส่วนของตัว Portable Arm นะครับจะมีฟังก์ชันด้วยกันคือสองส่วนก็คือส่วนที่เป็นตัว probing นะครับกับส่วนที่เป็นตัว Laser Scan นะครับที่เป็น เอ เอส หนึ่ง นะครับในส่วนของการวัดงานนะครับผมจะทำการสาธิตการวัดงานด้วย Probing ก่อนกับการวัดงานรวมถึงการวัดงานด้วย Laser Scan นะครับ จากนั้นนะครับเราทำการนะครับ รันโปรแกรม นะครับในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับจะโชว์ในรูปแบบของตัวสามมิติ แคด ไฟล์ขึ้นมานะครับตัวโปรแกรมนะครับก็จะให้เราทำการแตะนะครับสัมผัสไปที่บนชิ้นงานนะครับการวัดงานด้วย Touch Probe ก็แค่เอาตัว Probe นะครับไปแตะบนชิ้นงานนะครับแล้วกดปุ่มเก็บค่านะครับ นะอย่างนี้นะครับ นะครับในส่วนของตัวโปรแกรมก็จะ นะครับ run auto นะครับไปบนโปรแกรมเพื่อให้เรา record หน้าต่างนะครับ สังเกตว่าในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับจะมีการหมุนภาพนะครับ สามมิตินะครับเพื่อให้ทางลูกค้าสามารถที่จะวัดงานได้อย่างง่ายดายนะครับอันนี้ก็จะเป็นการวัด Circle นะครับ นะครับเราเพียงแค่ทำการแตะไปบนชิ้นงานนะครับแล้วก็ทำการกด Record ค่านะครับค่าต่างๆที่เราวัดบนชิ้นงานนะครับก็จะถูก Record นะครับไปในโปรแกรมเช่นเดียวกัน นะครับอันนี้ขั้นตอนต่อไปผมก็ทำการวัดนะครับชุดคำสั่งที่ชื่อว่า slot นะครับ อ่านะครับแล้วก็คำสั่งสุดท้ายนะครับเป็นในส่วนของการวัดโคนนะครับ อ่า นะครับ สังเกตว่าเมื่อเราทำการวัดโปรบเสร็จแล้วนะครับหน้าจอเนี่ยจะเปลี่ยนเราสวิตช์ไปที่การใช้เลเซอร์สแกนนะครับในขั้นตอนนี้ผมก็จะทำการเลือกนะครับตัวเลเซอร์สแกน นะครับในส่วนของโหมดนะครับฟังก์ชันซึ่งจะใช้งานได้สองโหมดด้วยกันนะครับ นะครับนี้เราเปลี่ยนเป็นโหมดสแกนแล้วก็ทำการนะครับ กด run ต่อได้นั้นในส่วนของตัวเครื่องก็จะมีตัวแสงเลเซอร์ออกมานะครับเพื่อให้เราได้รู้ว่าเราสามารถใช้เลเซอร์สแกนได้ซึ่งในส่วนของหน้าจอของโปรแกรม PolyWorks ก็จะแสดงภาพหรือว่าไฮไลท์ของเจ้าตัวเลเซอร์ด้วยนะครับในส่วนของการใช้เลเซอร์สแกนนะครับเราก็เพียงแค่กำหนดตัวเลเซอร์นะครับวางบนชิ้นงานนะครับทำการกดนะครับ Start Scan นะครับแล้วก็ลากไปบนนะครับชิ้นงาน นะครับแบบนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าในส่วนของการสแกนชิ้นงานก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในส่วนของมุมเรื่องของการสแกนนะครับเราก็สามารถที่จะ เอียงมุมองศานะครับของงานสแกนได้นะครับโดยจะบอกเป็นสามมิติแบบนี้เลยนะครับ เราสามารถที่จะเอียงหัวเลเซอร์ทางมุมต่างๆ เพื่อที่เราจะเก็บ Data นะครับได้อย่างครบถ้วนนะครับ เพื่อที่จะนำไปประมวลผลในการตรวจสอบชิ้นงาน เพราะว่าบางชิ้นงานนะครับเราไม่สามารถที่จะเข้าไปตรวจสอบโดยการใช้ probe ได้นะครับ เราก็จำเป็นโดยการใช้เลเซอร์สแกนแทนนะครับ ซึ่งในอุตสาหกรรมบ้านเรานะครับ การใช้เทคโนโลยีเลเซอร์สแกนก็กำลังเป็นที่แพร่หลายนะครับ แล้วก็ใช้กันนะครับอย่างกว้างขวางนะครับนะครับ สังเกตว่าเวลาผมสแกน ผ่านชิ้นงานตรงไหนนะครับ ก็จะมี Data สแกนนะครับติดนะครับอยู่บนชิ้นงานขึ้นมานะครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของ Data สแกนนะครับ สังเกตว่าก็จะทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆครับ ซึ่งเป็นในส่วนของสามมิตินะครับ พอเราทำการ สแกนชิ้นงานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของโปรแกรมนะครับ เราแค่ทำการ confirm นะครับ แล้วก็ กดนะครับ นะครับ สิ่งสุดท้ายเรื่องของการ confirm ค่านะครับ ค่าต่างๆของการสแกนแล้วก็ inspection นะครับ ก็จะโชว์อยู่ในรูปแบบของสามมิติที่เป็นในส่วนของหน้าสกรีนนะครับ รวมถึงนะครับการออก report นะครับ ทางลูกค้าเองก็ยังสามารถที่จะ print หรือว่าออก report ได้นะครับ ในส่วนของไม่ว่าจะเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์หรือว่าเป็น Excel รวมถึงการ Import เรื่องของรูปภาพของ แคด เข้าไปได้ด้วยนะครับ โดย Data ทั้งหมดนะครับของทาง PolyWorks ก็จะโชว์เป็นในส่วนของรูปแบบของ Text File แล้วก็รูปภาพประกอบด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว report ของเครื่องนะครับ จะสังเกตว่าในส่วนของตัว Product Portable Measuring Arm ของทาง Hexagon นะครับ มีการใช้งานที่หลากหลายนะครับ ทั้งที่เป็น probing แล้วก็ scanning นะครับ หากลูกค้าที่กำลัง ติดปัญหาเรื่องของการวัดงานนะครับ หรือว่าการ วัดชิ้นงานด้วยทั้งเป็น probe แล้วก็ laser scan นะครับ ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือวัดของทาง Hexagon ได้นะครับ ชื่อว่า Portable Measuring Arm นะครับผม ขอบคุณครับ